จากสถานการณ์น้ำที่ขาดแคลนถึงขั้นวิกฤตจนนำมาซึ่งมาตรการต่างๆเพื่อควบคุมและรณรงค์การประหยัดน้ำและการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าซึ่งหนึ่งในแนวทางนั้นก็คือการบำบัดน้ำเสียเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมจึงได้ศึกษาวิจัยร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และมหาวิทยาลัยในประเทศญี่ปุ่นภายใต้การสนับสนุนจากองค์การความร่วมมือระหว่างประเทศของประเทศญี่ปุ่นและองค์การวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของประเทศญี่ปุ่นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการนำน้ำกลับมาใช้ใหม่ด้วยเทคโนโลยีที่เหมาะสมและปลอดภัยในการอุปโภคและบริโภคอาทิเทคโนโลยีการนำน้ำกลับมาใช้ใหม่จากการบำบัดน้ำชะขยะและของเสียอินทรีย์ด้วยถังปฏิกรณ์ชีวภาพเมมเบรนการบำบัดน้ำทิ้งจากครัวเรือนเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ด้วยถังบำบัดน้ำเสียสำเร็จรูปรวมทั้งได้มีการจัดตั้งศูนย์วิจัยและส่งเสริมการนำน้ำกลับมาใช้ใหม่หรือ Water Reuse Center ณ ศูนย์วิจัยและฝึกอบรมด้านสิ่งแวดล้อมด้วย
การนำน้ำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่เนี่ยมันเหมือนกับเราได้ประโยชน์สองต่อ ก็คือเราปรับปรุงคุณภาพสิ่งแวดล้อมของเราให้ดีขึ้น ในขณะเดียวกันเราได้น้ำที่ผ่านการบำบัด ซึ่งมีคุณภาพดี
ก็อยากจะให้ทางหน่วยงานภาครัฐนะฮะเล็งเห็นความสำคัญของโครงการวิจัยนะฮะเพราะว่ามันสามารถจะช่วยในการลดการใช้ทรัพยากรน้ำได้อย่างจริงจัง
ถ้ามันเป็นไปตามมาตรฐานคุณภาพน้ำที่จะไปใช้ประโยชน์ได้นะฮะ อันนี้เราก็จะไปเผยแพร่ไปยังระบบบำบัดต่างๆของชุมชนของเทศบาล เพื่อให้เขาติดตั้งระบบบำบัดพวกนี้เพิ่มเติม
ผลที่ได้จากงานวิจัยนี้จึงนับว่ามีประโยชน์อย่างยิ่งเพื่อให้ได้มาซึ่งเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่มีประสิทธิภาพเพื่อเป็นทางเลือกของประชาชนและเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการลดผลกระทบต่อระบบนิเวศด้วยการนำน้ำกลับมาใช้ใหม่ด้วยครับ